อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด ใครกันแน่ที่ต้องออกไป จินห่าวได้ยินเสียงกรีดร้องน่าสังเวชหันขวับไปมองหน้าจอขนาดใหญ่ทันที ฉากในมุมมองเบื้องบนทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่บนเรือขนาดใหญ่ที่อยู่ไกลออกไป คนแล้วคนเล่าต่างพากันกรีดร้องข่มขืนยกสองมือขึ้นกุมหัวของพวกเขา การแสดงออกทางสีหน้าดูบิดเบี้ยวและมีเลือดไหล ไม่กี่ลมหายใจ ต่อมาคนกลุ่มนั้นก็อาเจียนเป็นเลือด ขาไร้เรี่ยวแรงส่วนเซตกลงไปในแม่น้ำ บนเรือใหญ่ยังเหลือบางคนอยู่ยกมือขึ้นปัดป้ายตามตัวอย่างบ้าคลั่ง สลัดเลือดจากศพที่ติดมาตอนพวกเขาเก็บกู้ศพสัตว์ร้ายและมนุษย์จากใต้น้ำ หากเพ่งมองอย่างรอบคอบจะพบว่ามีสิ่งมีชีวิตน่าหวาดกลัวบางอย่างกำลังขยับอยู่ เจ้าสิ่งนี้มีขนาดหนาราวหนาราวสิบเซนติเมตร มันมุดเข้าไปในปากชายผู้หนึ่ง จากนั้นคนคนนั้นก็ทรุดลงกับพื้นเกิดอาการชักกระตุก และเริ่มมีเลือดจำนวนมากหล่อออกจากร่างกาย จินห่าวเฝ้ามองฉากนี้ด้วยความตกใจ นั่นมันอะไรกัน คนอื่นๆก็จ้องมองด้วยความหวาดกลัว ทว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวแท้จริงแล้วไม่มีใครรู้จักมันเลย มันคือหนอนโลหิต หนอนโลหิตเป็นเผ่าแมลงระดับต่ำ มีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล จี เท่านั้น หากอยู่ในสถานที่มีเลือดและพลังงานเป็นจำนวนมาก มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่พวกมันจะขยายพันธุ์ ออกลูกออกหลาน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้กลัวไฟมากและหากไม่มีเลือด พวกมันจะตายทันทีพลังโจมตีก็อ่อนแอ สามารถล่าได้แค่มัดธรรมดาและผู้ใช้พลังเลเวล จี เท่านั้น ด้วยเหตุนี้เอง สิ่งมีชีวิตดังกล่าวในมิติของฉินเฟิงมันเลยไม่ค่อยได้รับความสนใจ ไม่ต้องกล่าวถึงหนอนโลหิตฮิตที่พวกเขารู้จักอย่างมาก ยาวสุดแค่ สามสิบ ชั่วโมง และมีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง
เท่านั้น
ทว่าหนอนโลหิตที่อยู่ตรงหน้ามันแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัด เจ้าพวกนี้น่าจะเป็นหนอนโลหิต กลายพันธุ์ มีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล ซี แต่ก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลยล่ะ จินห่าวเร่งตรวจสอบแผงควบคุมอย่างรวดเร็ว เปิดจอภาพ แต่กลับพบว่าทุกอย่างปกติไม่มีอะไรเสียหาย หนอนโลหิตพวกนี้ใช้เลือดเป็นตัวช่วยกำบังคุณไม่มีทางพบกลิ่นอายของพวกมัน ฉินเฟิงกล่าว ดังนั้นอย่าถอดเสื้อคลุมชั้นนอกออกเด็ดขาด จินห่าวย้อนนึกไปถึงสิ่งที่ฉินเฟิงเอ่ยก่อนหน้านี้ ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมฉินเฟิงถึงสั่งให้ทำเช่นนั้น ในเวลาเดียวกันความรู้สึกเย็นเยียบแล่นผ่านเข้ามาจากเบื้องหลังเขา เจ้าตัวไม่กล้าจินตนาการเลยว่า หากพวกเขาประมาทเหมือนกลุ่มตำหนักเทพ จะต้องมีคนตายสักกี่คนในครั้งนี้ หนอนโลหิตพวกนี้เป็นประเภทกลายพันธุ์ในเลเวล ซี ดังนั้นด้วยความแข็งแกร่งของมัน มนุษย์เลยยากที่จะป้องกัน แค่บนร่างกายเกิดบาดแผลเพียงเล็กน้อย พวกมันก็สามารถแทรกซึมเข้าไปได้อย่างรวดเร็วแล้ว อย่างไรก็ตามเสื้อผ้าที่ฉินเฟิงออกแบบให้แก่พวกเขา มันไม่มีจุดบอดใดๆ อีกทั้งยังปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายแห่งความมืด ซึ่งนั่นทำให้หากหนอนโลหิตเข้าใกล้ พวกมันคงต้องจบชีวิตลงดังนั้น คงไม่กล้าโจมตีพลีพลาม อย่างไรก็ตามคนจากกลุ่มตำหนักเทพกลับอ้า ปากโหยหวน จนเห็นฟันขาวๆตลอดทั้งร่างท่วมไปด้วยเลือด ทุกหนแห่งถูกกัดกินโดยหนอนโลหิต มันกลายเป็นกาฝากสร้างความเสียหายร้ายแรง คลิฟเห็นฉากทั้งหมดนี้ใบหน้าของเขากลายเป็นมืดมนบนเรือลำนั้นมีคนอย่างน้อย หกสิบ คน แต่ขณะนี้มีมากกว่า ยี่สิบ คนถูกหนอนโลหิต มุดเข้าสู่ร่างกาย คนที่เหลือล่าถอยออกมา ขณะเดียวกันหนอนโลหิตขนาดใหญ่ยอมเผยตัว พยายามไล่ตามอาหารของพวกมัน มหึมาหนอนโลหิตขนาดตัวขนาดว่า หนึ่ง เมตร กระโดดขึ้นจากแม่น้ำกระแทกเรือดำน้ำในคราเดียวหมายจะคว่ำทั้งลำ ไอ้พวกขยะ ในที่สุดคลิฟก็ทนไม่ไหวก้าวออกมาลงมือด้วยตัวเอง วูมวูมวูม คลิฟระเบิดพลังสมาธิประกายแสงหลายดวงสว่างวาบหนอนโลหิต กลายพันธุ์ถูกแผ่เผาโดยรังสีแสงนี้ เลือดในตัวพวกมันระเหยหายไปทันที กลายเป็นแห้งและลีบแบน ส่วนผู้ใช้พลังหลายคนที่กำลังกรีดร้องแต่ยังไม่ตกตาย เวลานี้บังเกิดความรู้สึกสบายตัว คล้ายกับว่าร่างกายของพวกเขาได้รับการเยียวยารักษา เทคนิค Ability รังสีระเหย คลิฟลงมือเพียงครั้งเดียวสามารถแก้ไขวิกฤตได้อย่างง่ายดายทว่าอันตรายในแม่น้ำเลือดยังคงอยู่ พวกสั่งการให้คนที่เหลือขับฮอลศึกลอยลำขึ้นอย่างรวดเร็ว บินอยู่บนท้องฟ้าและทิ้งเรือใหญ่และเรือดำน้ำ เพราะใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป จะมีหนอนโลหิตซุ่มซ่อนอยู่อีกหรือไม่ ถึงแม้คลิฟจะลงมือแก้ไขสถานการณ์ครั้งนี้ได้ แต่สมาชิกของเขาจบชีวิตไปห้าคน ทั้งหมดร่วงตกลงไปในแม่น้ำเลือด ไม่ลอยขึ้นมาอีกเลย เกรงว่าคงกลายเป็นหนึ่งในซากศพของแม่น้ำเลือดไปแล้ว สีหน้าของคลิฟกลายเป็นน่าเกลียด ไม่เพียงแค่นั้น แต่ตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถเก็บกู้ฉกฉวยประโยชน์ได้อีกต่อไป เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วกลุ่มเฟิงหลีของฉินเฟิงยังคงคึกคักไม่มีใครหยุดนิ่ง วุ่นชนิดไม่มีเวลาไปสนใจกลุ่มตำหนักเทพที่อยู่ข้างๆพวกเขา แต่ละคนเก็บกู้สมบัติกันอย่างสนุกสนาน ภาพนี้ทำให้คลิฟรู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกมองเป็นแค่ตัวตลก วินาทีต่อมาพลังสมาธิของเขาพลันปะทุโหมโถมกดลงบนเรือเหาะของฉินเฟิง เจ้าหนูเรือเหาะของแกไม่เลวเลย นี่แถมยังมียานรบพวกนี้อีกจะเป็นอะไรไหม ถ้าฉันขอยึดพวกมันทั้งหมด และถ้ายังมีสติดีจงถอนตัวออกจากที่นี่ เสียที่นี่ไม่ใช่พันธมิตร หัวเสี้ยแกกำลังล้ำเส้น เดิมเขาวางแผนว่าจะปล่อยฉินเฟิงเก็บรวบรวมสมบัติจนเสร็จ แล้วเข้าชิงในตอนท้ายโดยไม่เปลืองแรง แต่เนื่องจากการปรากฏตัวอย่างไม่คาดฝันของหนอนโลหิตทำให้ต้องเปลี่ยนแผนหันมาปล้นในทันที นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแม้พวกเขาจะเป็นพันธมิตรมนุษย์เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพันธมิตรกันเอง แต่ละฝ่ายร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายและกองกำลังมืดเท่านั้น แต่ในทุ่งล่าหรือมิติอื่น ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกันเสมอไป สมาชิกกลุ่มเฟิงหลีบนเรือเหาะเมื่อได้ยินคำของคลิฟสีหน้าของพวกเขากลายเป็นยุ่งเหยิง พลังสมาธิของคลิฟแข็งแกร่งมาก สามารถขึ้นเป็นผู้ใช้พลังเลเวล A ได้ ย่อมมีความแข็งแกร่งที่สามารถบดขยี้พวกเขาได้อย่างแน่นอน หนิงซินและคนอื่นๆเพิ่งติดตามฉินเฟิง แม้รู้ว่าฉินเฟิงเอาชนะรุ่ยฉงได้ แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่เล็กน้อย ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าคลิฟเป็นผู้ใช้ ability ในระดับราชัน คงมีเพียงจินห่าวที่ขณะนี้ตรงมุมปากแสยะยิ้มหยัน ท่านประธานให้ฉันยิงเขาชักนัดไหม เตือนสติให้เขารู้ว่าจะห้าวกับใครต้องดูให้ดี จินห่าวเป็นมือปืนที่สามารถก้าวมาถึงเลเวล B ดังนั้นมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรกล เขารู้แจ้งแก่ใจว่าเรือเหาะลำนี้มิใช่เรือลำเลียงสามัญธรรมดา นี่คือเรือเหาะลำแรกของกลุ่มเฟิงหลี มันถูกดัดแปลงมาจากแกนพลังงานของเมืองลอยฟ้า ดังนั้นอำนาจการยิงไม่ด้อยไปกว่าเมืองลอยฟ้าเลย และยังจำกันได้ไหมว่าในครั้งอดีตเมืองลอยฟ้าเคยยิงนัดเดียวและสามารถสังหารราชาอัคคีช่วยเหลียนลงได้ ฉินเฟิงพยักหน้าเห็นด้วย ขณะเดียวกันส่งพลังสมาธิออกไปในเมื่อพูดกันถึงขนาดนี้ งั้นไหนลองบอกมาสิว่าที่นี่คือดินแดนของสหภาพสาธารณรัฐแอฟริกาเหนือหรือเปล่า เห็นเห็นกันอยู่ว่าไม่ใช่แล้ว คุณมีคุณสมบัติอะไรถึงมาบอกให้ผมหลีกทาง ผมว่านะ คุณนั่นแหละไสหัวไปให้พ้น อีกฝ่ายเมื่อได้ยินคำตอบโง่งมของฉินเฟิง คลิฟระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันที ฮ่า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 นี่เป็นเรื่องตลกที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมาเลย แกเป็นแค่ผู้ใช้ ability level บี สี่ แต่กลับบอกให้ฉันไสหัวไป อาศัยทุนอะไรมาสั่ง
จุด จุด
ไอ้แม่ คลิฟยังไม่ทันพูดจบ เบื้องหน้าเรือเหาะของเขาบังเกิดรังสีแสง พร่างพราวบดบังสายตา เขาทำได้เพียงอ้าปากค้าง คำทหยาบคายติดอยู่ในลำคอ ในเวลาเดียวกันโล่พลังงานปรากฏขึ้นบนเครื่องบินบรรทุก ทว่าลำแสงอันทรงพลังนี้ สามารถฉีกผ่านโล่แสงได้ในทันที เจาะเข้ามาง่ายๆ ไม่ต่างจากใช้นิ้วจิ้มกระดาษบางๆ ตูมเครื่องบินลำใหญ่ซึ่งคลิฟกำลังโดยสารถูกระเบิด